สวัสดีครับน้องแม่พี่น้องจากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสิมาเบิ่งเครื่องปั่นไฟ แต่ว่าก็ฮอดหม่องแล้วครับนี่ฮอดฮอดหม่องแล้วฮอดสถานที่ที่มาเบิ่งเครื่องปั่นไฟแล้วอยู่บอยการไฟฟ้าครับอยู่ อืมครับเออมันคือเครื่องปั่นไฟนั่นเองครับครับ เอาตัวใหญ่ๆนี่ไปยัง เนี่ยเออตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยไปใส่รถแห่ฮะเอาปะ
รุ่นแรกๆ
เอาไฟแรงเนาะไฟแรงดิ
มึงเลยถอยเสียเนี่ย
คุณนะพี่น้อง
เบอร์ทุบ
บางอย่างไงครับ
เทอร์โบ
เรือโบคู่โอ้นี่ครับในส่วนที่เป็นเครื่องตัวใดนะมาลองลุ้นกันว่าที่ได้ตัวใดครับ มันมีหลายตัวของเพิ่นนะ พาพี่น้องย่างเบิ่งเครื่องปั่นไฟครับ
โอ้ก็เท่านี้แหละเนี่ยสองร้อยเลย
ฮะ
ที่จะเอาไปตั้งแต่
แม่นผมซื้ออยู่นี่แหละ
ซื้ออยู่นี่ละตัวที่ปั่นใส่อยู่นะนี่ครับคือเก่าแล้วครับห้อยไม้ใหม่ๆด้วยเนี่ยนนท์ฮ้อนวือๆอยู่
เนี่ย
เนี่ยรถคันนี้ฮ้อนวือๆอยู่ เนี่ยแล่นมาใหม่ๆนั่น
โอ้ตอนนั้นกำลังประกอบคันนี้ที่ว่าตอนนั้นมาเบิ่งไหม
แม่นคันใหญ่ๆนี่ใส่
สองล้อเนี่ย
แม่นแล้วครับรถเข็นคันบักน้อยนะจ้ะบักย่างหลายเนาะเครื่องปั่นเพิ่นนะบ้านเฮาหยังหาใช้ทุกข์หาใช้ยากของเพิ่นหยังวางอยู่ทั่ว
อันนี้ยังจอทีนี้ฮะ
ใช่
นี่ไหม
ยัน
อันนี้ไหม
ยันแม่นอยู่ครับมีตัวใหญ่ๆมีตัวถ่วมหัวยื่นมือพุ่นยื้อก็บ่ถึงเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้ตัวใดครับมาบอกกันไว้ว่า สิเอาไปสามมาเบิ่งสามตัวเครื่องปั่นไฟ
โอ้สามตัวนี่คือเอาไปปั้นปั้นเบียดตัวหนึงปั้นกลางตัวหนึงปั้นเหลี่ยมตัวหนึงติ้
เออโอ ยก็สิปั่นอย่างหลายตัวปานนั้นน่ะ
อ๋อนึกว่าที่ปั้นแบบ ปั้นเบียดปั้นกลางปั้นเหลี่ยม
อืม เงินหลายเนาะโอ้ยมีแต่เครื่องใหญ่ๆครับพี่น้อง มีแต่แนวอยากได้มาฮอดแล้วร้อยสิบ ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าอันนี้หยังเนี่ยอันนี้ร้อยโลติร้อยห้าสิบ SP เด้นี่ร้อยห้าสิบ SP ครึ่งอันนี้คือ เอาเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นเจ้าของเพิ่นยังบ่ทันมาครับพี่น้องให้เจ้าของเพิ่นมาก่อนจั่งค่อยพาเบิ่งว่าสิได้ตัวใดครับนี่ครับตกลงว่าสิเอาตัวใดเดี๋ยวเรียกกันอยู่นะครับเรียกกันอยู่พี่น้องยังเลือกยังมันมาค่ำเนาะมันก็เบิ่งยาก
ระหว่างร้อยยี่สิบห้ากับร้อยห้าสิบ
ระหว่าง125กับ150เบิ่งบอสโจสิเอาตัวใดเลือกอ่าราคาลื่นกันแสนหนึ่งครับ100,000บาท
แสนบาท
ป๊าดเนาะ
ต่างกันอยู่ห้าโล
ต่างกันอยู่ยี่ยี่สิบห้ากิโลก็คือร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าเราใช้เราเราตอนเราใช้เราใช้แค่ร้อยโล ตอนเราใช้เราใช้แค่ร้อยโลเดะเพราะว่ามันมันห้าสิบเฮิรตซ์บ่
ครับ
พี่ช้างขวางหรือกลางยาว
ขวางขวางขวาง
ขวางขวางครับ
ขวาง
น่าจะสองเมตรสี่สิบสี่
สองร้อยสี่สิบสี่
ไม่ห้ามเกินนี้
สองร้อยสี่สิบก็ได้ เล็กสั้นไว้ได้ แต่อย่ายาว ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้อีกอะ
ไม่ได้ร้อยยี่ห้าต้องมีตัวของไม่หกสิบ
ทำไงอะ โอ้
โอ้ ไม่ได้
แบบเดียววะ
หายไปยี่สิบเซนประตูมันหายไง
ประตูไฮก็คือเก่าดอกหม้อน้ำมันอยู่หม้องเนี่ย
ใช่หม้อน้ำมันอยู่นี่
มันจะเอารถเข้าไปได้หรือมันหยับเข้าบ่ได้
หม้อน้ำมันอยู่นี่มันไปไม่ได้หรอก
อืมบ่ได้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 
ร้อยอย่างเดียวงั้นก็
ตัดบ่ยัน
ไม่ได้ บ่ได้บ่ได้ตัดตัด
บ่ได้ ร้อยยี่สิบห้าก็บ่ได้ตัดแล้วมันเข้ารถบ่ได้
ร้อยยี่ห้ามันลงไม่ได้
หือ
เข้ารถบ่ได้
เข้ารถบ่ได้
เข้ารถไม่ได้
หมายถึงถึงตัดกับเขาบ่ได้บ่
เมียน
แม่น
ตัดแล้วก็ยังไม่ได้
มัน 260ไหมรถมันก็
สองร้อยห้าสิบ
สี่สิบสี่
200 244ไหมข้างในไหมขอบในอะ
ขอบไหนไหม
เฮ็ดจะได้บ่
ถ้าขวางอะไม่ได้ เพราะถ้าตัดเนี่ยยังไงตัดต้องเหลือตรงเนี้ยไว้
อืมต้องเหลือไว้เด้เพราะว่าหม้อน้ำมันอยู่นี่เด้
อ่าก็เหลือไว้จับประตูอ่ะเพราะมันน้ำมันอยู่นี่
คือ คือเราหม้อน้ำเป็นเกณฑ์ไหม
ครับ คือหม้อน้ำเป็นเกียร์แล้วก็ทิ้งประตูนี้ไว้
อืม
แล้วก็ถอดนี้ออกแล้วตัดอย่างนี้เลย
อืม
เอาเฮ็ดจะได้บ่นี่ตัดบ่ได้
สองเมตรหกสิบไม่พอหรอก
ถ้าเอาไว้ไล่
ต้องร้อย ต้องเป็นร้อย
ไล่ ไล่ยาวได้บ่
แล้วยาวมันก็บ่ได้แหล้ว
เนาะ
เจ้าของไปวางไว้ไส
อืม
มันบ่ได้เด้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบันไดนั่นขึ้นอีกไปอีกแล้วนั่นเห็นบ่น่ะ
อืม
บ่จำเป็นดอกบันไดน่ะไปกินพื้นที่ซื่อบันไดขึ้นนั่นแหม
ทรงเดิมก็ร้อยอย่างเดียว
มันก็ได้แล้วละได้เฮ็ดไปแล้วละคือกันกับหน่วยหนึงล่ะ
เออ ได้เพิ่นเฮ็ดไปแล้วอันนั้น อือฮะ
อีกหน่วยหนึงก็เฮ็ดแล้วเด้หรือบันไดเออได้เฮ็ดบ่
บ่ได้
เออบ่ได้เออเฮ็ดแต่อันสั้นพักสั้นเนาะ
เฮ็ดอือเฮ็ดบันไดลิงตั่ว
ถ้าร้อยได้สองเมตรยี่สิบ
อาสองเมตรยี่
ถ้าร้อยโลติ
ถ้า100โลได้220แล้วเฮ็ดอุ้มลมขึ้นไปได้
อ่าได้สองเมตรยี่สิบ
แล้วมันได้อุ้มลมขึ้นไปทางเทิงมันได้เงียบ ถ้า100โลอะ
ถ้าร้อยโลจะได้จะได้สองเมตรสองเมตรยี่
เออแล้วก็บ่ได้ความต่ำก็ได้ต่ำอีกบ่ได้สูง
ใช่ มันไปไม่ได้หรอกคุณครับ
ฮะร้อย125น่ะไม่ได้เนาะผมว่าไม่ได้
ไม่ได้ มันความกว้างตัดแล้วยังไม่พอ
อืม
วันนั้นผมเห็นมันใครตัดมาคนหนึ่งว่า
ถ้าถ้า Airman น่ะได้อยู่150อะ มันสั้นเด้ Airman น่ะเครื่อง KO อะ
M N J O เหรอ
เออ Airman KO 150อะ
อ่า ได้
ได้ของของ
มันมันอ้วน
ของท็อปอะ
มันอ้วน
เออไดมันอ้วนแต่มันสั้น
อ้วนมันอ้วนแล้วมันสั้น
เออ body มันสั้นได้ แต่ถ้าตัดก็เราเราต้องไปขยับตรง ถ้าถ้าตัวนี้เราต้องไปขยับตัว
ท้าย
ท้ายอีก
ต้องไปเอาตัดท้ายอีก
ตัดท้าย โอ้
ต้องไปแปลงท้าย
แหวงได้หลายบ่มันมันมันซนแล้วติต้องเบิ่งอีกเด้อน่ะพี่น้อง เออบ่ได้พี่บอย
LX กล่องเดียวกันพี่บอย
ไม่ได้ติดแล้วเด้อน่ะ
ฮะ มันต้องไปทำกล่องใหม่ไง
เออ
มันต้องแปลงกล่องใหม่
รอร้อยห้าสิบก็กล่องเดียวกันไอไอ LS
เออ ดู LS หน่อย
ไม่เอ้ยน่าจะสั้นอยู่
อาบอดี้สั้นกว่า
เฮ้ยจะสั้น
เพราะเครื่องมันคนละตัวกันอะไรวะ
ก็มีหนีกันเนี่ย
โอ้ย
เออสองเมตรห้าสิบได้แล้วเนี่ยสองเมตรห้าสิบเป๊ะเลยเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ ต้องเปิดดูอีกว่า ว่าหม้อน้ำมันอยู่ตรงไหน
ไม่ถึงอะครับ ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง ว่าน้ำมันอยู่ตรง
อ๋อ
ตรงเนี้ยเราถึงนี่
อืม
อันนั้นมันสองร้อยหกสิบตัดได้ออก
LS LS
LS เนี่ยถ้า LS จะได้ LS สองเมตรห้าสิบ
อืม
ตัดอย่างนี้เลยเนี่ยแต่รถไม่เดียวไม่ถึงหรอก
เออ แม่นว่ะ นี่ๆมันสิพอดีกับตัวนี้
ว่าน้ำมันหล่นเข้ามาข้างใน อันนี้จะพอดีแค่กล่องเลยครับ
ไม่ได้บังคับเอาตัวท็อปตัวนี้
ถ้าตัด ว่า LS
มันต้องเบิ่งอีกเดะมันต้องเบิ่งอีก ระบบ อันไฟฟ้าดีหลายก็สิไปปวดหัวอีกโอ้มันบ่ติดไฟบ่ออก <laughs> จั่งใดอีกคือจั่งตัวนั้นเห็นบ่
เออ
เฮ้ย มันบ่สู้
ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะ
ฮะ
สามร้อยชั่วโมงต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกอง
ต้องเปลี่ยน
ไม่งั้นก็ไม่ติด ดับเลยดับ
บ่ติดอีก อ้าว
กองมันมีเซ็นเซอร์ พันกว่าบาทนะกองตัวล่างเดียว
กล่องโซล่าร์
พันกว่า
มีเซ็นเซอร์อีก
มีเซ็นเซอร์ เนี่ย
เนี่ยอืม
คุมเซ็นเซอร์ทั้งหมด
อืม
มีน้ำมีอะไรหน่อยก็ไม่เอาแล้วไม่ติดแล้ว
มันก็มันก็ save เขา
save ทุกอย่างอ่ะ
save อะเขา save ของเขาเนาะ มันเป็นระบบเครื่อง มันเป็นเครื่องความเร็วเนาะ
เพราะมันเร็วน้ำมันต้องดี
เติมมั่วซั่วไว้น้ำมันน่ะ
ใช่
เนี่ยมันยากตรงนี้อะ
น้ำมันลูกค้าเติมไม่ได้เลยพรุ่งนี้เราต้องเติมเอง
อืม
บางคนก็เติมถึงก็เติมวีนะ
ถามว่ามันดีบ่ มันดี
ดี
แต่ว่าเราต้องดูแลมันดีๆคือกัน
มันดีดูแลมันดี
มันคุณหนู
ลูกคุณหนู
ลูกคุณหนูเนี่ย <laughs> ลูกคุณหนู บ่แม่นว่าของเขาบ่ดีเดะ ดี
ดี ดีเกินไป
แต่เราเนี่ยต้องใส่ใจ
ใช่
เออ มันบ่คือพวก พวก E พวก ES พวก manual ธรรมดาน่ะ
แมนนวลธรรมดาเดียวสิ
สรุปว่าสิได้สิได้แค่นี้บ่หรือจั่งใดหรือ
คือ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวต้องเบิ่งก่อน
รอ อ่าอาจารย์เบิ่งเครื่องเบิ่งหยังก่อน
ว่ามันสิเป็นตาไปแปลงรถได้บ่ว่า มันได้แค่นี้ รถน่ะมันสิเฮ็ดได้แบบใด
อืม
อืม
เออ มันต้องไปเบิ่งอีกเดะ ถ้าเอา125
ใช่ถ้าจะเอาร้อยยี่ห้ามันไม่หนี
ต้องรถต้อง
body นี้หรอก
น่ะ
ต้องไป adapt รถแม่นบ่บัดนี้ต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างรถไหม
สองร้อยหกหกสิบเลยใช่ไหมฮะ
สองไม่หกสิบสุด ๆ เลย
260คือขอบเดะ
อืม
ขอบนะ
ได้ขอบเลยเดะ
ใช่
อืม
รถขอบนอกพอดีเดะน่ะ260น่ะ
ฮอดสองร้อยหกสิบอยู่บ่รถเราตัวนี้
เอ้า
ร้อยห้า
204
สองร้อยสี่สี่
สเอ่อ 244เออเดี๋ยว ดี๋ยวๆ 244บวกอีกสองกล่องสองกล่องนั่นก็คือห้าเซน
บวกอีกสองกล้อง อ่า
ห้าเซน
สองร้อยสี่สี่สองร้อยห้าสิบสองร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยห้าสิบ
เออ อันนี้260
อืมปูนแล้ว
วาย
สิบเซนแล้วเว้ย
บ่ได้วะบ่ได้วะบ่ได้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  นอกจากไอ้แปลงตู้อะโอ้ยซื้อบักแผงนี่ไปเอาถอดตู้ไปแปลงออกเบิดแม่นอย่างอยู่ติก็นี่บ่ได้แปลงเครื่องกูติ
กับไอ้นี่เว้ยไอ้ช้างกับโอมัสุ
ฮะ โคมัสุเออเครื่องโคมัสุ
โอมัสุจะสั้นกว่า
มันอยู่ที่ไหนมีล่ะทีเนี้ย
ของผมเลยแหละ
อยู่ที่ไหน
อยู่สักแก้ว
โอ้ยไปอยู่สระแก้วอีกแล้ว <laughs> อยู่ไกลแท้
ทิ้งไว้บ้าน ไอ้
ร้อยยี่สิบห้าโคมัสุสั้นกว่า
ร้อยยี่ห้าโอมัสุจะสั้นกว่า
เออมันเครื่องโคมัสุเครื่องโคมัสุ ES เนี่ยนะ
เอสจะเป็นโค
เอ้า ES เป็นเครื่องโคมัสุเออมีมีไปได้
ร้อยสองไง
เออมีเครื่องโคมัสุ
หกดีหนึ่งศูนย์สอง
6D 102แม่นมีมีกะซั้นเฮาก็อ๋อมันก็อยู่ไกลเนาะไปเบิ่งได้ได้ล่ะบัดนี้เวลาก็บ่มี
เกล
อืมเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เกิดเหตุแล้วครับ เกิดเหตุระทึกอีกแล้วครับ ระทึกใจอีกแล้วครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยระทึกอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว มี
เหลืออยู่แล้วอันนั้น
เครื่องมีครับ แต่ว่า
ใช่ไหม
ใช้รถบ่ได้ครับ
ไปไว้ใช้ เดี๋ยวอยู่บ้านปะ
ไปหยุดไปเจอสายัณห์นิรันดร
เดี๋ยววัดไอ้ถ่ายรูปไอ้ร้อยยี่ห้าตัวตีหน่อยแล้วก็ไปดู
อยู่เสร็จ
ลองวัดไอ้จากข้างหลังมาหา
กำลังเปลี่ยนเป็นเครื่องโคมัตสุครับ เครื่องหมู่นี้ใหญ่มันยาวแต่ว่า
ข้างหน้า
แป๊บเลย
ส่วนตัวผมผมมักเครื่อง Mitsu ครับผมมัก ส่วนตัวส่วนตัว
จากข้างหลังมาหาข้างหน้า
อันนี้ ส่วนตัวเดะมักเครื่อง Mitsu เออมันมันอึดดี เครื่องโคมัตสุเนี่ยมันก็มันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าหากซังมันควันคือ Isuzu <laughs> ว่าไปซั้นล่ะพี่น้องเอ๊ยบ่รู้เรื่องอิหยังหลายดอกผมก็ได้เดาสวดเดาซุมไป เห็นบ่ นี่ได้เท่าไร
หกสิบ
โอ้ย
ยังไงก็สองเมตรหกสิบ
หึ
ยังไงก็สองเมตรหกสิบหนีไม่พ้น
หนีบ่พ้นเลยหนีบ่ม่อม
เอ๊ะแล้วหมูเพิ่นเอาไปตัด
ผมว่าแล้วว่า
มันเป็นเอสพีดิ
ผู้ใดผู้ใดเอาไปตัด
บ่รู้ มีบ่ที่เขา
มันบ่มีผู้ใดเอา125ไปขึ้นรถแห่จักคนดอก
ตอนไหนมันบ่
เออ
มีแต่รอยเห็นบ่
แม่นมีแต่100โล
ที่ไอ้ช้างเอามาให้ผมอันนั้นของใครไอ้ตัวนั้นที่พังอ่ะ
ของท็อปอะ ตัดมาตัดแปลง
ที่พังอันนั้นตัดหน้าตัดหลังเลยเห็นป่ะเพราะมันยาวหกดีสิบหกอะเครื่องมันยาว
เออตัดตั้งเยอะ ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ผมขายไปแล้ว
อ้าว
ขายบอกกุ้งไป
อืม
ฟาร์มบอกกุ้งฟาร์มไก่
อืม
ขายเป็นเปลือยนะ ไม่ใช่ทำตู้นะ
เอาเอาเป็นเครื่องกับใด
ถอดทิ้งเลย
เออ
ถอดตู้ทิ้งเลย
โอ้ก็ตู้ผุปานนั้นเนาะยังสิเอาไปใช้ได้จั่งใดเนาะ
ใช่ทำอะไรไม่ได้
อืม
อย่า
เอาครับพี่น้อง มาลุ้นกันอีกวันนี้ว่าจะได้ตัวใดครับ ระทึกอีกแล้ว ระทึกอีกแล้ว เอา
ได้ดิ
ตอนนี้เป็น
ผมแต่ผมหาให้ได้อยู่แล้ว
อะ เดี๋ยวเสียบอยจัดให้
ไม่ดีไม่ต้องเอาไป
นี่นั่นไง
สรุปว่า
รุ่นเดียวกับไอ้นี่ไง
ฮะ
ถ้าถ้าโคอ่ะร้อยยี่ห้าโคก็รุ่นเดียวกับนอนนาฏศิลป์
อืม ขวางได้
ใช่ ก็ของเครื่องผมแต่เอกเป็นคนทำ
เออ เออๆๆๆ
เป็นโคฝังได้
ครับ
นี่นอนนาฏใช้
อืมอาครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งอีกว่าสิได้บ่ให้เขาวัดให้อยู่ครับ
ผมว่าได้นะ เพราะผมจำได้อยู่
อืม
ผมตัดให้ตาสนไปโควัสดุ
เอาระทึก เอาคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสิได้ตัวส่วนสิได้ตัวใดเดี๋ยวผมที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่าสิได้ตัวใดแบบใดครับเอา
อันนี้รออยู่นี่รอปิดคลิปเพื่อนว่าสิได้
รอรอรอครับรอ ครับผม